คือว่าตอนที่เรากลับไปใช่ไหม พอเราก็เล่นกับหลานเราปกติก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว พอวันถัดมา เหมือนกับว่าเอวาจะเป็นวัย 2 ขวบที่กำลังจะเริ่มพูด ก็คือพูดได้เยอะแล้ว พูดสื่อสารรู้เรื่อง แล้วมีวันนั้นที่แม่น้องอ่ะ แม่น้องก็คือพี่สะใภ้เราใช่ปะ ก็อยู่กับน้องสองคน ซึ่งเราออกไปข้างนอก แล้วอยู่บนบ้านกับน้องสองคน แล้วแม่ลงมาเอาของข้างล่าง แม่น้องลงมาเอาของข้างล่าง แล้วน้องอ่ะก็วิ่งลงบันไดมา แล้วก็มาม้ากลัว แต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะ แล้วแม่น้องพี่กวางอ่ะ พี่กวางก็เลยถามเอวาว่ากลัวอะไร แล้วเอวาก็เลยบอกว่ากลัวเบบีข้างบน แล้วก็ชี้ไป ซึ่งที่บ้านเรามีเด็กแค่คนเดียว นึกออกไหม อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง ที่หลังจากเรากลับไป ซึ่งก่อนหน้านี้เอวาไม่เคยแบบกลัวอะไร ไม่เคยพูดว่าเห็นอะไร แต่ว่าวันนั้นเอวาก็บอกว่าเอวากลัว เอวาเห็นเบบี ก็เลย แต่ว่าแบบด้วยความที่เราไม่อยากให้แบบเด็กกลัว อันนี้ในส่วนของแม่น้องนะ คือแม่น้องก็ไม่อยากให้น้องกลัว ก็เลยแบบ เออ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แต่ว่าแบบมันเป็นแบบนี้ หลังจากที่น่ากลับไปใช่ไหม วันที่ 12 มันเริ่มเป็นวันที่ 13 14 15 ก็ยังเป็นอยู่ ก็เลยแบบงงว่า สิ่งที่เอวาเห็นคืออะไร แล้วเบบีคืออะไรที่เอวากลัว ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าทุกคนคิดว่ายังไง แต่ก่อนหน้านี้ไม่เป็น แล้วก็เอวาก็แบบเริ่มไม่สบายอะไรแบบนี้ ไปโรงเรียน วันจันทร์ไปโรงเรียนก็ได้กลับเร็ว เพราะว่าคุณครูบอกว่าน้องไม่สบาย นั่นแหละ ก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เอวาเห็นคืออะไร แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะไปเหมือนมีพี่อีกคนหนึ่งที่เรารู้จักก็ไปเล่นกับเอวาบ่อย แต่เหมือนพี่เขาจะแบบเลี้ยงกุมาร ก็ไม่รู้ว่าน้องตามไปหรือเปล่า หรือน้องตามมาจากฉัน แต่ฉันจะเอาไปได้ยังไง ฉันไม่ได้แบบเลี้ยงกุมารหรืออะไรแบบนี้ ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็เลยอยากถามทุกคนว่ามีใครแบบเจอเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ไหม